โปรกุ๊กค่ะ ชมพัช พงศ์ธนารักษ์ค่ะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมอะไรมาบ้างเหรอคะก็ซ้อมอะค่ะ ซ้อมได้ชิปพัตทุกวันเลย แล้วก็มีเตรียมร่างกายด้วยค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะให้พร้อมมาแข่งในช่วงแบบช่วงเนี้ยค่ะ ช่วงนี้เหรอคะ work เป็นพิเศษคือของหนูเรื่องเรื่องสวิงค่ะ ตอนแรกมันแบบว่ากระชากเกินไปหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะให้ลดลดแรงกระชากลงให้มัน smooth ขึ้นค่ะ แล้วก็มีเรื่องพัตต์ค่ะ พัตต์ก็ปล่อยให้แบบเข้า start line มากขึ้นค่ะ จะได้มีโอกาสทำได้ดีมากขึ้นด้วย จริงๆแมตช์นี้กะมาเล่นแบบให้มีมีความสุขมีความสุขที่สุดอะค่ะในสนาม แล้วก็อยู่กับวิธีทำแต่ละช็อตเยอะเยอะมากขึ้นค่ะ ไม่ได้แบบว่าอยู่กับผลลัพธ์มากคือเป้าหมายเรามีอะค่ะ แต่ว่าให้อยู่กับวิธีทำเยอะที่สุดที่ตั้งใจมาทำในแมตช์นี้นะคะ ปีนี้วางแผนกับตัวเองยังไงล่ะคะก็จริงๆเป้าเป้าหลักๆก็อยากเป็น top ห้า top ห้าในไทยอะค่ะ ก็จะคือข้อผิดพลาดมันมีอยู่ตลอดอยู่แล้วอะค่ะ ก็จะแก้ไขแก้ไขไปเรื่อยๆค่ะ พยายามต่อไปเรื่อยค่ะ
แล้วที่
ปีนี้ยังเล่นในไทยค่ะ
ในไทยเป็นหลัก
หนูในในไทยเป็นหลักเลยค่ะ ปีนี้ เพราะว่าก็ฝึกฝึกฝีมือไปเรื่อยๆอะค่ะ แผนก็มีจริงๆตั้งใจว่าอีกสองปีจะไป qualify ที่ Japan Tour ค่ะ ก็จะพยายามให้ถึงเวลานั้นพร้อมมากที่สุดแล้วก็ไปค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ก็แมตช์นี้สนามสนามสวยมากๆเลยค่ะ ก็แล้วคนเก่งๆก็มามามาเรื่อยๆ มาเยอะค่ะ ทุกคนทุกคนตั้งใจเล่นค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ